เทือกเขาลูกนี้ มองดูแล้ว จะเจอยอดเขามากมาย สูงสูงต่ำต่ำสลับกันไป ดูแล้วทำให้ได้บรรยากาศค่ะ มีหลายๆอารมณ์ บ้างก็เขียวชอุ่มดูสดชื่น ตัดกับขอบฟ้าสีขาวๆ พร้อมกับก้อนเมฆคลึ้มๆ ทำให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน มองไกลๆ จะเห็นชุมชนเล็กๆที่โอบล้อมด้วยภูเขา ได้ยินเสียงน้ำไหลผ่าน ช่างเป็นบรรยากาศที่สัมผัสได้ถึงความเย็นสบาย ด้านล่างมองลงไปนะคะ จะมีการปลูกผักต่างๆ นี่คือความสวยงามของธรรมชาติ